วันนี้เสวนากัน ทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วก็ฟัง การ ถ่ายทอด ก็จะทำอย่างนี้อยู่ ติดต่อกันระยะอาทิตย์หนึ่งคือวัน ปักหนึ่งของวันพระ ปักหนึ่งของวันพระ ก็ผมจะจัด หมวดหมู่ของเวลาหรือจัดช่วงของเวลาจากอาทิตย์นี้ไปถึงอาทิตย์นี้ก็จะพานั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิอย่างเดียว ไม่พูดอะไร แต่พอผ่านพ้นไปหนึ่งวันพระแล้วก็ช่วงนี้ เปลี่ยนจากการนั่งสมาธิมาเป็นการนั่งฟัง จะเป็นการถ่ายทอดซึ่ง ความรู้ เกี่ยวกับวินัย ให้ฟังพอได้รู้จักว่า คุณลักษณะ คุณเราพูดรวมกันคุณ ลักษณะ สองอย่างนี้มีความหมายแยกกันนะคุณของพระสงฆ์ คุณของสมุติสงฆ์คุณของพระเราเนี่ย เป็นอย่างไร ลักษณะของ ภิกษุหรือสมณะเนี่ย ลักษณะเป็นอย่างไร มีอะไร ทำให้ดูเหมือนลักษณะต่างจากชาวบ้านไป แล้วก็มีคุณอยู่ในลักษณะที่วางตัว วันนี้จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับที่เขากำลังเถียงกันมากเลยทุกวัน เถียงกันมาก ไม่รู้ อาจารย์เจวัฒน์เคยได้ยินได้ฟัง วินัยเกี่ยวกับ ตรงนี้หรือเปล่าวินัยเกี่ยวกับเรื่อง ใส่บาตรกับใส่รองเท้ากับไม่ใส่รองเท้า เถียงกันมากนะทุกวันนี้ไม่ใช่ว่า เขาไม่ติดตามนะเขาสังเกตมากเขาติดตามกันมากแล้วเขาก็ค้นคว้ากันมากแล้วก็ถามกันมากแล้วก็ไปคุยกันมากในยุคสมัยโซเชียล YouTube เขาเทศสอนกันเขาเผยแผ่ทำเผยแผ่ศาสนาใน YouTube ไปดู ได้ไม่หมด ถามกันเรื่องหลายเรื่องหลายอย่างหลายแนว ไปนี่เหมือนกัน บางคลิปที่ผมลงไปนี่มี 20,000 กว่า 20,000 กว่า คนที่เขาไปชม บางคลิปผมก็มีอยู่20 30 50 60 80 90 500ก็มี800ก็มี 2,000 กว่าก็มี 20,000 กว่าก็มีของผม YouTube ผมที่ผมลงไปที่ผมบรรยาย อะไรต่างๆที่ลงใหม่ๆไปก็มี 500 600ที่ไปอยู่ป่ากัน7-8 4-5 วันที่ผ่านมา ที่ลงไปเนี่ย มีคนเขาไปดูเป็น500 600เป็นพันนึงก็มี ทีนี้ เขาก็คุยกันเรื่องนี้เป็นวินัยเกี่ยวกับพื้นๆเลย แต่ก็สมควรที่จะถ่ายทอดให้กันรู้เอาไว้ แต่ชาวบ้านระดับชาวบ้านเราอย่างนี้ลากหญ้าตาสีตาสาเนี่ย ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากหรอกแต่ว่าเห็นผิดหูผิดตาเขาก็จะทักนิดหน่อยแต่จะทักอยู่มั่ง เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า พระใส่รองเท้า ไม่ใส่รองเท้าเวลาบิณฑบาต ผม ไม่เคยอ่านเจอในหลักบัญญัติ ห้ามใส่รองเท้าเวลาบิณฑบาต แต่มันจะมีที่มาของมันแต่ไม่มีบัญญัติ ไม่มีบัญญัตินะว่าห้าม ใส่รองเท้า ในขณะเดินบิณฑบาตและโยมในขณะที่ใส่บาตร ไม่มีพูดถึงเลยนะแต่ทำไมมีข้อทำไมถึงข้อ ถึงมีพฤติกรรมถึงมีการปฏิบัติถึงมีกิริยาหรือมีภิกษุปฏิบัติหรือมีโยมปฏิบัติว่าเวลาบิณฑบาตเราไม่ใส่รองเท้า โยมก็เลยต้องคล้อยตามข้อวัดอันหนึ่งของพระ ไม่มีข้อบัญญัติสิกขาบท 1 2 3 4 5 นิสกิยปาจิตตี30หรือปาจิตตี92อะไรแต่ไม่มีบัญญัติสักข้อแต่มันมีที่มา มีที่มา ไม่รู้ท่านอาจารย์จีวัฒน์เคยอ่านเจอหรือเปล่า มันมีที่มาอยู่ ที่มานั้น เรื่องเดียวเนี่ยผมจะพูดแค่เรื่องเดียวเรื่องที่มาของมัน แต่มันไม่มีอยู่ในบัญญัติสิกขาบทข้อ1 2 3แต่มันมีอยู่ในคู่มือ กับเฉลย มันไปอยู่ในฉบับของคู่มือและเฉลย ของวินัย เขาพูดถึง เขากล่าวถึงข้อวัดปฏิบัตินะมันที่มาของมัน ข้อวัดปฏิบัติจริยวัตรของภิกษุ เนี่ยมันมาจากตรงนั้น แต่ใครจะไปหาดูข้อบัญญัติ92ปาจิตตี92นิสกิยปาจิตตี30ไม่เห็นหรอก ต้องไปค้นไปติดตามไปค้นไปอ่านให้หมดเลยอยู่ในคู่มือกับเฉลยเกี่ยวกับวินัย เขากล่าวไว้ว่า พระเถระเดินไปเบื้องหน้า หรือดำเนินไป ข้างหน้า ผู้เป็นอาจารย์เดินไปข้างหน้า หรือดำเนินไปข้างหน้า พระนวกะหรือ อาจารย์เดินไปข้างหน้าศิษย์เดินตามหลังในขณะ พระเถระเดินไปข้างหน้าไม่ใส่รองเท้า ศิษย์ผู้เดินตามหลังไม่ควรใส่รองเท้า นี่ที่มาของมัน ทีนี้โยมเห็นโยมก็เอามั่งดิพระไม่ใส่รองเท้าอ่ะ โยมก็ไม่กล้าใส่รองเท้านี่คือที่มาของมัน แต่ไปดูในสิกขาบทที่เขาบัญญัติเป็นข้อไม่มีหรอกนะไม่มีบัญญัติแต่มันมีที่มาของมันคือข้อจริยวัตรข้อวัดปฏิบัติ ของพระเถระพระนวกะหรืออาจารย์กับลูกศิษย์ อาจารย์นั่งในอาสนะ อาจารย์นั่งในพื้นที่ไม่มีอาสนะห้ามลูกศิษย์นั่งบนอาสนะ อาจารย์เดินหรือพระเถระเดินไปข้างหน้าหรืออาจารย์เดินไปข้างหน้าไม่ใส่รองเท้าห้าม พระนวกะหรือลูกศิษย์เดินตามหลังห้ามใส่รองเท้า นี่ที่มาของมันที่มาของพระ เดินบิณฑบาตไม่ใส่รองเท้า มันมาจากข้อวัดปฏิบัติของผู้เป็นอาจารย์ ของพระเถระพระเถระเวลาไปบิณฑบาตจะมีลูกศิษย์เดินพระนวกะพระอันเตวาสิกสัตติหาริกเนี่ยเดินตามหลัง ก็เลยไปเจอวินัยอันหนึ่งว่า อาจารย์นั่ง ในพื้นที่ไม่มีอาสนะสูงหรืออาจารย์เดินไปข้างหน้าไม่มีรองเท้าไม่ใส่รองเท้า ลูกศิษย์ผู้เดินตามหลังก็ไม่ควรใส่รองเท้า ไม่รู้ในสิกขาบทมีหรือเปล่าอาจารย์เจวันเคยอ่านเจอมันหรือเปล่า ในฐานะเรียนธรรมมาด้วยกันเหมือนกัน
จะอยู่ในเสกิจวัตรครับเสกิจวัตรตำแหน่งออกย่อยออกมาเป็น62ข้ออาจาระครับ
เจออยู่ในเสขิยวัตรใช่ไหม
แต่มันไม่ได้บอกพูดถึงเจาะจงเรื่อง
ไม่ชัดเจนใช่ไหม
ครับแต่แบ่งออกมาแบ่ง
ตีเป็นความหมาย
ครับแบ่งออกมาเป็นอาจาระอีก62ข้อที่ว่าด้วยเรื่องของการใส่รองเท้าที่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่มีหลวงพ่อท่านพูดไปอยู่ครับเรื่องเหมาะสมกับการควรใส่หรือไม่ควรใส่
ให้เราตีความเอา ที่นั่นคือที่มาของมันเราต้องมาคุยมาทวนกันทั้งหมด ไม่บัญญัติไว้โดยตรงแต่มันมีอยู่ในข้อจริยวัตร อาจริยวัตรอันพระเถระเดินไปข้างหน้าพระนวกะหรือมัชฌิมะหรือว่าพระลูกศิษย์อะไรเนี่ยอันเตวสิกขวิหาริกเนี่ยเดินไปตามหลังไม่ควรใส่รองเท้าทีนี้พระเถระเดินบิณฑบาตทีนี้มันเลยเป็นที่มา พระเถระเดินบิณฑบาตไปข้างหน้า มันก็เลยเป็นข้อปฏิบัติต่อๆกันพระเถระเดินบิณฑบาตเดินไปข้างหน้า พระลูกศิษย์เนี่ยนวกะพระมัชฌิมะนวกะหรืออาคันตุกะ ไม่ใช่พระ อันเตวสิกสัตธิวิหาริกเดินตามหลังไม่ควรใส่รองเท้า เวลาไปบิณฑบาต พระเถระผู้มีข้อวัดปฏิบัติ ที่หน้าที่มีความงดงามผู้มีข้อวัดปฏิบัติที่น่าเลื่อมใส ผู้มีข้อวัดปฏิบัติที่น่าศรัทธาผู้มีข้อวัดปฏิบัติอันงดงาม อันเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของมหาชนทั้งหลาย เมื่อพระเถระเดินไปข้างหน้าไม่ใส่รองเท้าดังที่เห็น พระอันเตวาสิกสัทธิวิหาริกเดินไปข้างหลังสำคัญว่าก็เลยสำคัญว่า ไม่ควรใส่รองเท้า ก็เลยปฏิบัติตามกันมาจนเดี๋ยวนั้นตั้งแต่บัดนั้นมาถึงบัดนี้ ก็เลยกลายเป็นจารีต กลายเป็นประเพณีของพระสงฆ์ตั้งแต่ยุคสมัยนั้นมาถึง ปัจจุบันนี้นี่คือที่มาของมัน
ขออนุญาตครับอาจารย์ ใน หนังสือเรียน พูดถึงมหากัญจนะ กัญจยนะ ทูลขอ พระพุทธเจ้าว่า ขออนุญาตให้ภิกษุสวมเขียงเท้า แล้วก็มีกำหนดไว้ใน หนังสือเรียน ว่า เขียงเท้าต้องมีลักษณะเช่นไร ทีนี้ปัญหาที่ว่า พระภิกษุไม่ใส่สวมเขียงเท้าก็มาเกิดในสมัยรัชกาลที่สี่ ตอนที่หนีราชภัยจากของรัชกาลที่สาม ก็ไปตั้งนิกายธรรมยุต เลยบัญญัติ สิกขาบท ว่าไม่ให้พระสวมเขียงเท้ามั่ง ไม่ให้รับแตะต้องปัจจัยมั่ง ก็คือเป็นวินัยแปลกๆขึ้นมา
ไม่แปลกหรอก มันมีข้อวัดอยู่ในสิกขาบทอยู่แล้ว
เสร็จแล้วสุดท้าย ตอนที่จะสิ้นใจ ก็ทูลขอ อะไรพระสังฆราชว่า ผิดไปแล้วทำให้เกิดการแตกแยกในหมู่สงฆ์ คือบัญญัตินิกายใหม่ขึ้นมา หมายถึงธรรมยุต กับมหานิกาย
ไปเอามาจากประเทศเพื่อนบ้าน ได้ตัวอย่างมาจากนู่น ไปรับ ประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศกัมพูชาหรือเปล่าหรือประเทศไหนกัมพูชามั้งเขมรเนี่ย
ไม่แน่ใจครับไม่ได้ศึกษาประวัติเรื่องนี้เลย
ผมได้อ่านเหมือนกันได้ก็ไปบวชนู่นไปฝึกอยู่นู่นไง ไปศึกษาอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ก็เลยไปบวชในนิกายนี้ก็เลยเอานิกายนั้น
อืม
มาเผยแผ่ในประเทศไทย รัชกาลที่5ใช่ไหมที่4ที่ 5นั่นแหละไปบวชอยู่กับประเทศเขมร
ที่สี่ครับ
แล้วก็ไปบวชอยู่ในนิกายของธรรมยุทธ์ที่นั่น
สายปฏิบัติ
ที่
ที่เริ่มจากพม่าเป็นสาย
สายปฏิบัติที่ทำที่กัมพูชาที่เขมร
ปฏิบัติ และจากเกิดความเลื่อมใสท่านก็เลยนำ
นำมา
อาราธนานิมนต์มา สั่งสอนมาอบรมที่นี่ที่ภาคใต้ครับ
เผยแผ่ในประเทศไทย ก็เลยตั้งขึ้นให้มีในประเทศไทยตามเขาเลย ให้มีอยู่ในประเทศไทยตามเขา นั่นแหละราชการที่ว่านี่แหละเอามา
ฝั่งเขาเรียกว่า ฝั่ง ซ้ายฝั่งขวา
จริงๆท่านไม่ได้มาคิดเองในประเทศไทยหรอกท่านไปได้เอาไปรับเอามาจากประเทศ
ท่านเห็นข้อวัดปฏิบัติที่เกิดจากการฝึก
เพื่อนบ้าน
ท่านก็เลยเกิดความเลื่อมใส
เลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้าเลย ก็เลยนำมาประกาศ
และอย่างท่านก็ ก่อนจะขึ้นครองราชย์ท่านก็ได้เป็นพระมาก่อนแล้วครับ
เลยนำมาประกาศใช้ในเมืองไทยให้มีในเมืองไทย ท่านไม่ได้บัญญัติหรือท่านไม่ได้มองเห็นเองแล้วก็ไม่ได้กำหนดนี่ได้ตัวอย่างมาจากประเทศเพื่อนบ้าน เกิดศรัทธาเลื่อมใสอย่างแรงกล้าอย่าง ท่านเจ อาจารย์เจวัฒน์ว่า ท่านไปอยู่กับเขามาก่อนแล้วไปอยู่ในนิกายนี้มาก่อนแล้วในประเทศกัมพูชาหรือเขมร แล้วก็ไปรับมาจากนู่น การที่ว่าบัญญัติห้ามใส่รองเท้านี่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจาก ศรัทธาของส่วนบุคคลในยุค ประเทศไทยหรอกนะ มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วในวินัยบัญญัติ ในเสขิยวัตร มันมีตัวอย่างปฏิบัติอยู่แล้ว เรื่องราวเหล่านี้มันอยู่ใน ธรรมบท มันมีอยู่ในชาดกแล้วก็มีมาเขียนไว้ในคู่มือด้วยซ้ำแล้วก็มีเขียนไว้ในเฉลยด้วยซ้ำว่า เมื่อพระเถระเดินไปข้างหน้าแล้วห้าม พระสัทธิวิหาริกอันเตวสิกเนี่ยเดินตามหลังเนี่ยห้ามใส่รองเท้า แค่นี้ ก็บอกได้แล้วว่ามันมีพระมาพระปฏิบัติมาตั้งแต่ยุคสมัย พุทธกาลแล้ว แต่มันเกิดขึ้นในส่วนของอรรถกถาจารย์ รจนาจารย์ รจนาจารย์อรรถกถาจารย์นี่ปกรณ์เนี่ยบาลีปกรณ์อรรถกถาจารย์ รจนาจารย์เนี่ยเอามาวิเคราะห์เอามาเรียบเรียง ซึ่งแต่มันเป็นข้อวัดปฏิบัติของพระเถระในยุคนั้นมันมีอยู่แล้ว ถ้าพระพุทธเจ้าอยู่พระพุทธเจ้าคงบอกว่าดีแล้วแหละพระพุทธเจ้าคงไม่ห้ามหรอก เพราะมันมีตัวอย่าง มันมีตัวอย่างอยู่แล้ว ที่ เคยมีพระเถระในยุคสมัยพุทธกาลปฏิบัติอยู่ ตั้งแต่เรื่องอาสนะเนี่ยเหมือนกัน ตั้งแต่เรื่องอาสนะเนี่ยเขาก็พูดไว้แล้วเขาก็เลยพลิกแพลงปรับปรุงดัดแปลงมาใช้ไงเข้าใจไหม ประโยคเนี่ย มันมีอยู่แล้วเห็นพระ เถระ พระมหาเถระเป็นข้อวัดปฏิบัติของพระเถระพระมหาเถระหรือพระภิกษุที่มีข้อวัดปฏิบัติอันดีงามในยุคนั้น พอเห็นพระเถระปฏิบัติอย่างนี้ ก็เลยต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างเช่นว่าอาจารย์นั่งต่ำเนี่ยเราจะไปนั่งสูงเอาเรามาพูดเชิงวิเคราะห์แบบอรรถกถาจารย์ ควรไหม ควรไหม ควรไหมท่านอาจารย์เจวัฒน์
ก็ไม่สมควร
ไม่สมควรใช่ไหมล่ะอาจารย์พระเถระนั่งต่ำๆเนี่ยแล้วพระนวกะไปนั่งสูงเนี่ยทุกคนต้องตอบว่าไม่สมควรแน่นอน นี่คือที่มาของมันไงมันเลยเป็นที่อ้างอิงมาจากส่วนไหนเขาก็เลยอ้างอิงรจนาจารย์กับอรรถกถาจารย์เป็นผู้เรียบเรียงไว้ ทีนี้มันก็มาเขียนไว้ในวินัยมุกด้วย มาเขียนไว้ใน คู่มือมาเขียนไว้ในเฉลยเกี่ยวกับวินัย เฉลยนี่เขาจะอ้างถึงปีพศ ออกข้อสอบปีพศนั่นปีพศนี้ อันนี้ในเฉลยนะเขาจะอ้างข้อสอบในปีพศเท่านั้นปีพศที่นี้แล้วก็มาเขียนไว้ในบท ฉบับของเฉลย แต่ระหว่างระดับเฉลยเนี่ยกับ คู่มือเนี่ยอันไหน ควรเชื่อถือมากกว่ากันคู่มือ ควรเชื่อถือมากกว่าเฉลยเพราะเฉลยนี่เขาเอามาจาก ข้อสอบ ของแต่ละปี ที่มีการสอบผ่านกัน แล้วเขาก็มาบัญญัติ เป็นตำราให้เราได้อ่าน เป็นหลักสูตรออกมาให้เราได้อ่านได้ศึกษา แต่ว่าให้ไป แสดงความมั่นใจ ในของวินัยมุขหรือในคู่มือ ในคู่มือ นี่คือยังที่อื่นไม่มีพูดถึงผมอ้างที่มาของพระเถระที่ไม่ใส่รองเท้าเดินไปข้างหน้าแล้วลูกศิษย์เนี่ยศิษย์ผู้เป็นศิษย์หรืออันเตวสิกสัพพิหาริกเนี่ย เดินหรือพระนวกะเนี่ยเดินตามหลังไม่ควรใส่รองเท้า เหมือนกับพระเถระนั่งที่ต่ำพระนวกะพระอันเตวสิกสัพพิหาริกไม่ควรนั่งสูง ความหมายมันมาจากเนื้อตัวนี้ มาจากเนื้อของธรรม บทบาทตัวนี้ เขาเรียกว่า เขาจะเรียกว่า ไม่สามารถจะอ้างบาลีได้เขาเรียกว่าจะมาจากปกรณ์ก็ว่าได้ คือ เป็นข้อของอรรถกถาจารย์ กับรจนาจารย์เนี่ย หยิบยกว่า สมควรไม่สมควรแล้วก็มา เขียนไว้เขาเรียกปกรณ์ใช่ไหมอาจารย์เจวัฒน์ เรียกปกรณ์ อรรถกถาจารย์กับรจนาจารย์ใคร่ครวญวิเคราะห์ลงเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็มาเรียบเรียงเป็นปกรณ์ ว่าเห็นสมควร เขาก็เลยมาเขียนไว้ให้เรานี่คือการเรียบเรียงเอาไว้จาก พุทธโฆษาจารย์เอ่ยจากอรรถกถาจารย์เอ่ยจากรจนาจารย์เอ่ยเขาก็เลยมาเขียนเรียบเรียงไว้เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นเหตุเป็นผลที่อันสมควรไม่สมควรเขามาเขียนเรียบเรียงไว้เขาเรียกว่าปกรณ์ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดนี่ต้องขออภัย ทีนี้ ผมพูดถึงที่มาของพระ ที่บิณฑบาตไม่ใส่รองเท้า แล้วก็ไม่ใส่รองเท้า จนมาเป็นจารีต เป็นข้อวัดปฏิบัติของพระเรามาถึงทุกวันนี้แต่ไม่ได้มาจากสิกขาบทบัญญัติของพระพุทธเจ้าโดยตรง แต่มันมาจาก ครูบาอาจารย์ที่เป็นเถระมหาเถระเป็น พระ ผู้เป็นอาจารย์เป็นข้อวัดปฏิบัติของพระเถระมหาเถระพระอาจารย์ในยุคสมัยนั้นที่มันมีอยู่แล้วแต่เขาบัญญัติว่าถ้าผู้เป็นอาจารย์เดินไปข้างหน้าหรือพระเถระเดินไปข้างหน้าไม่ใส่รองเท้าซึ่งอยู่ต่ำกว่าเขาถือว่าอยู่ต่ำกว่า แล้วพระนวกะพระสัทธิหาริอันเตวสิกเนี่ยเดินตามหลังใส่รองเท้าถูกปรับอาบัติไม่ได้นะ ไม่ใช่ไม่ถูกปรับอาบัติเลยนะอาจารย์เจวัฒน์มีถูกปรับอาบัติไว้ด้วย อาบัติปาจิตตี ทำไมถึงถูกปรับอาบัติเป็นปาจิตตีแสดงว่าก็ต้องมาจากส่วนหนึ่งของพระพุทธเจ้าเหมือนในที่ท่านอาจารย์เจวัฒน์นี่แหละเสขิยวัตร ในเสขิยวัตรนี่เขามีทั้งปรับมีปรับปาจิตตีมั่งปรับนิสกิยะมั่งบางหมวดหมู่บางสิกขาบทบางสิกขาบทก็ปรับทุกกฎมั่งในฐานะไม่เคารพไม่เอื้อเฟื้อใช่ไหม ไม่เคารพไม่เอื้อเฟื้อต่อพรหมจรรย์ต่อสหธรรมิกมั่งต่อธรรมวินัยมั่งก็เลยถูกปรับเป็นทุกกฎมั่ง ส่วนมากจะถูกปรับเป็นทุกกฎเนี่ยที่ ไม่ให้ความเคารพใน
มันแบ่งออกเป็นสี่หมวดครับ หมวดที่หนึ่งว่าด้วยเรื่องของการ บริเวณการ บิณฑบาต แล้วก็การขบฉัน การอยู่ในเรือนในบ้านเรือน
เนี่ย
หมวดที่สองเรื่องของการขบฉันต่างๆนานามีการขบฉันแบบ ปรัมประและขบฉันแบบมีเสียง สี่สามน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ มันมีสี่หมวดนะครับผมจำไม่ได้
เป็นเรื่องเกี่ยวกับมารยาทเกี่ยวกับจริยวัตรเกี่ยวกับอาจาระ
ส่วนมากจะครับ ครับ
ของพระภิกษุ
มีการเลือกผ้าเริ่มผ้าเลือกผ้าเลย
เข้าไปในบ้านไม่นั่งไม่ควรนั่งกอดเข่าคุยกับญาติโยมอะไรนะไม่ควรเดินหย่งขย่งขาขย่งส้นอะไรพวกนี้
ครับ
มันเป็นอาจาระทั้งหมดใช่ไหมเป็นอาจาระจริยวัตร
ใช่ก็ มันจัดอยู่ใน เขกิจวัตรแล้วก็บางข้อเขาออกมาเป็นแบ่งเป็นอาจาระที่เข้าใจง่ายๆครับ
เพื่อให้เป็นข้อปฏิบัติให้เกิดความสวยงาม